ก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas นะครับผมก็วันนี้เป็นวันนะครับผมสำหรับ วี ไอ พี ที่ผมเก็บเอาของขวัญนะครับผมวันที่ให้รายวันก็ในสุดผมก็ได้รถถังพ่นเพลิง เอ็ม ซี สี่ ซึ่งรถถังพ่นเพลิงคันนี้นะครับผม เมื่อได้แล้วเราก็จะได้เพชรนะครับผม เพชรตามราคาของรถรถคันนั้นๆ อืมเก็บแล้วนะครับผม ก็มันจะนับใหม่ ก็ได้รถถัง เอ็ม ซี สี่ อีกละมั้งนะ ไม่แน่ใจ ก็ดูเลย เพชรผมมี หนึ่งพันสามร้อยสอง ที่ไม่ได้เติมนะ ก็ได้ ตามราคาของรถเลย นี่ราคาของรถนะครับผม ราคาเพชรมันดูไม่ได้อะ มันดูไม่ได้ แต่ราคามันก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับผม หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย เพชรกว่าๆนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ ก็แหละที่ผมจะมาบอก สุดยอดเลย ถ้าใครเก็บ เก็บถึงเก้าสิบนะ ทนรอหน่อย ก็ได้เพชรแล้ว แต่ผมก็เสียดายเหมือนกันแหละ แหม มันน่าจะมาตอนที่ ที่ คือเพชรผมมีตอนที่ รถคันนั้นไม่ทันนะ ไอ้รถอะไรนะ ไอ้รถถัง รถถังอะไรพ่น พ่นไฟได้กับ ปืน sniper เสียดายจริงๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็เรียบร้อยได้เพชรไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆ ก็ มีมาบอกแค่นี้แหละสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า วันที่เก้าสิบนั้นจะได้อะไร ก็นี่แหละ ถ้าถึงวันที่เก้าสิบก็จะได้เพชร ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มาพูดเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ก็ แค่ให้ ให้รู้ ไว้ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนี่วันหนึ่ง วันหนึ่งก็ได้ครั้งหนึ่ง วันหนึ่งก็ได้เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เก้าสิบก็จะได้ เอ็ม ซี สี่ มันไม่ได้ เอ็ม ซี สี่ นะ มันก็คือมันได้เพชรมาเพื่อที่จะให้ไปซื้อรถ รถถังพ่นเพลิง เอ็ม ซี สี่ ซึ่งผมก็ได้เพชรมาแล้ว ผมก็ไม่ซื้อหรอก เพราะผมมีอยู่แล้ว สามคัน ก็ผม เล่นมานานแล้ว ก็เก็บได้สามคันแล้วเนี่ย ก็นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละที่จะบอกให้รู้กัน ก็ อย่าลืมกด subscribe นะครับผม หรือกดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปผมด้วย ก็ ไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย